อันนี้เป็นคาเงโร่สายดราโกนิกโอเวอร์ลอร์ดปะทะกับรอยัลพาลาดินสายเฮนกินนะครับ สายของคิกขึ้นมาเอง เริ่ม ให้โอเวอร์ลอร์ดเริ่มก่อน draw การ์ดหนึ่งใบ ride จั่ว จบ draw ride จั่ว 8,000ตี ปล่อยแล้วกัน เช็ค draw trigger จั่วการ์ดหนึ่งใบ เข้า turn draw Ride จากนั้น call โจมตีแต่ตีไม่ได้ ป้องกัน เข้า turn draw ride 10,000ตี van ได้เช็ค draw พลัง van จุน Stand and draw Break ride counter blast หนึ่ง draw การ์ดหนึ่งใบ เป็นการบวกหมื่นบวกคิ Imaginary Gift Force 1 skill soul blast หนึ่ง ชึบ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 เอา DN เข้า soul เอ้ยหยิบผิดอ๋อยังได้รับ skill ของ DN 10,000ตี ป้องกัน โจมตีใส่แวนการ์ด drive check ไม่มี trigger damage check skill ทิ้งมือสามใบ ลุก บวกหมื่นโจมตีแวนการ์ดได้เช็ค ไม่มี trigger Counter blast หนึ่ง soul blast ลุก โจมตี 38 ป้องกัน จบ turn Stand and draw Ride เป็นอามาย Imaginary Gift Force 2 skill ทิ้งมือหนึ่งใบ counter blast หนึ่ง Search ขึ้นมือ เอา Loading Angel ต้องเน้นฟาร์มมือก่อน deck นี้มันจะบุกเร็วมากไม่ได้ จากนั้น call Soul Blast 3 Counter Blast 1 draw การ์ด4ใบ Superior Call 13โจมตี Vanguard Intercept โจมตี Vanguard ปล่อย heal พลังข้างซ้าย heal 1 second check ไม่มี trigger damage check heal พลัง van 28กลายเป็น38เอามือหนึ่งเวสโซ ต่อ23ป้องกัน จบ turn counter blast 2เข้า soul draw การ์ด4ใบ Stand and draw ก็ไม่น่าผีผามบุกได้สำหรับเฮโร่ฟอส ชุบ คู่ mate ของมันเอง คอ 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 2-1โจมตีใส่ rear guard ไม่ป้องกัน skill retire draw การ์ด1ใบ หงาย dam 1โจมตีใส่ Vanguard ป้องกัน โจมตีใส่ Vanguard ไม่ป้องกัน ได้เช็คคิ ส่งพลังนี่เอาเฟง critical ให้ Vanguard second check ไม่มี trigger 2 damage skill counter blast 1ทิ้งมือ2ใบ ลุก ลุก โจมตีด้วย Vanguard skill ของอินเทเอ็มดราก้อน soul blast 1ยิงแถวหลัง เป็น 3-6 ป้องกัน ทิ้งฮิวชิลปะ ไรเช็ค ไม่มีทิกเกอร์ 30,000 ตีแวน ป้องกันด้วยเพกาซัส Stand and draw กูลืมกดสกิลช่างแม่ง แต่ถ้าเมื่อกี้ตีไม่ฮิตเลียมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนี่ ได้ดิวะมีตัวยิงแถวหลัง อ่ะไลท์ Imaginary Gift Boss 2 คอ เคาน์เตอร์บาร์1เหมดยังไม่หมด ริวาโลโจมตีเนียวเฟม 2-3 2 คีตีแวน เอามือหนึ่งใบยโซ พลังเพิ่มขึ้น 10,000 ป้องกัน 13 โจมตีแวนการ์ดโซมาไก่3 2ใบ ซูพีเรียคอ อย่างนี้ดีกว่า โซชาร์จ 1 บวก 9,000 ติดบูทบวก 15,000 บวก 10,000 บวก 10,000 ประกาศ2ใบตลอดเทิร์น ปล่อย ฮิวพลังข้างนี้ ฟื้นฟู1 damage Second check heal อีกครั้ง พลังข้างนี้ heal 1 damage Damage check ขี้พลัง The Great อันนี้ 25 ต่อด้วยอันนี้ 18,000 2 4 3 ขอ 25 อันนี้ขอ 25 เลนนี้ขอเท่าไหร่วะ 37 47 46 4 6 ขอ 2 5 เหมือนกัน ป้องกัน โจมตี ป้องกัน intercept เข้า turn stand and draw call ไม่ได้ เมื่อกี้ป้องกันได้นี่ ไปดีกว่า ถ้าไม่ได้ draw trigger ก็กด skill นี่ไม่ได้ เออช่างมัน 15 ตี rear โจมตีด้วยแวนการ์ด drive check ไม่มี trigger damage check คิพลัง van ไอ้นี่ตีไม่เข้า counter blast 1ทิ้งมือ2ลุก โจมตีด้วยแวนการ์ด soul blast 1ยิง perfect guard แล้วกัน drive check ไม่มี trigger 15โจมตีอีโซเดจบ turn เข้า turn stand and draw ride Imaginary Gift Force 2 อี4 damage แต่ทางนี้นี่ Force 2 เต็มหน้าโจมตีด้วยแวนการ์ดก็ไม่ใช่ กดผิด <laughs> soul blast ก็ไอสา2ใบ superior call 60,000 60,000 soul charge 1โอกาส2ใบตลอด turn intercept ได้เดียวเข้า ไม่เข้า 15 2 คีตี van damage check โอเค เห็นกินชนะ ก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์อะไรให้ผมหน่อยนะครับ อุ้ย